สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หัวข้อนี้นะครับก็ต้องบอกว่ายังเป็นความสำคัญนะสำหรับมนุษย์ทุกคนนะครับที่เกิดมาในโลกใบนี้นะครับแล้วก็ พบเจอนะครับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันนะพบทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับ พบถึงเห็นเหตุนะปัจจัยของความผันผวนต่างๆในโลกใบนี้นะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาในโลกนี้ต้องการพบสุขนะครับนะต้องไม่ต้องการพบความทุกข์นะต้องการพบเจอสิ่งดีๆนะไม่อยากจะเจอสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ว่ารู้อะไร นะครับต่างๆมากมายในโลกเนี่ยแต่ก็ยังเป็นทุกข์อยู่ นะครับ ไม่อาจที่จะหนีพ้นไปได้ นะครับ แต่คำถามก็คือว่าแต่รู้สิ่งนี้เนี่ยจะดับทุกข์ได้นะพบสุขแท้จริงเนี่ยสิ่งนี้นี่คืออะไรนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูตั้งแต่เราเรียนหนังสือนะในวัยเด็กนะครับเรามีวิชาความรู้มากมาย นะไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ นะครับ สังคมศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์นะครับรวมถึงพุทธศาสตร์นะครับนะที่เราเรียนกันนะในชั้นประถมมัธยมนะพุทธศาสนา นะครับแต่ทำไมนะครับเรารู้นะครับสิ่งต่างๆมากมายนะในชีวิตเรา นะตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับมาสู่วัยรุ่นนะไปวัยทำงาน นะมาถึงวัยที่มีครอบครัวนะบางท่านก็ถึงวัยเกษียณแล้วนะครับ เรารู้สิ่งต่างๆมากมายนะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะทางนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนะจากที่ยังไม่มี คอมพิวเตอร์มาสู่ยุคที่มีคอมพิวเตอร์นะจากยุคที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมาสู่ยุคที่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะครับนะรวมถึงสมัยนี้ก็มีนู่นฮะเป็นลักษณะของ ควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับนะมีความไวนะมีความสามารถในการประมวลผลอะไรมากมายนะสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏในโลกบอกว่าศาสตร์เรามีมากมายเหลือเกิน วิชาความรู้ทางโลกเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับดูเหมือนเรียนไม่จบสิ้นด้วยซ้ำไป นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรามองออกไปถึงหัวนอก โลกนะครับนะมองไปถึงอวกาศภายนอก นะครับเรื่องของจักรวาลนะเรื่องของกาแล็กซี่นะครับถ้าเรากล้องส่องออกไปนะนอก โลกไปเลยนะเห็นโอ้โหมีสิ่งน่าสนใจมากมายนะครับค้นหาดาวดวงใหม่ ค้นหาสิ่งมีชีวิตนะครับนะนอกโลก นอกระบบสุริยะจักรวาลนะครับไปถึงกาแล็กซี่ต่างๆจริงๆสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่มนุษย์นะเพิ่งมาสนใจกันในยุคสมัยนี้นะครับในรอบเอ่อ ศตวรรษนี้นะครับ ก็เรียกว่านับเป็นสหัสวรรษละนะที่มนุษย์เนี่ยมองไปบนท้องฟ้า มองออกนอกตัวนะครับ มองสิ่งต่างๆนะครับ แล้วเกิดความสงสัยนะมนุษย์เกิดมาทำไม เราเกิดมาทำไม ทำไมเราถึงมีความทุกข์ นะครับนะความทุกข์นี้มันมันจะดับได้อย่างไรนะความสงสัยแบบนี้มันมีมานานแล้วนะครับนะ ก่อนที่พระพุทธเจ้านะจะมาตรัสรู้ความจริงด้วยซ้ำไป เพราะนั้นนะครับแต่คำถามก็คือว่าทำไมนะมนุษย์เราถึงไม่สามารถนะครับ นะ ที่เราจะหนีนะพ้น ความทุกข์ไปได้นะทั้งที่เรามีความรู้นะเราสามารถรู้อะไรต่างๆมากมายในโลกนะครับนะถ้าเรานึกถึงย้อนไปเมื่อ ห้าพัน กว่าปีที่แล้ว นะเพิ่งมีอารยธรรมโลกนะความรู้ยังไม่มากนะหลังๆนี้ความรู้เยอะแยะไปหมดนะครับนะเด็กๆนี่เรียนกันไม่หวาดไม่ไหว นะบางคนเรียกว่าความรู้ท่วมหัวนะเอาตัวไม่รอดด้วยซ้ำไป แต่ดูเหมือนความทุกข์ก็ตามทวีความรุนแรงนะครับมากขึ้นสลับซับซ้อนมากขึ้นนะเป็นสังคมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นมีความรวดเร็วมากขึ้น ของระบบสื่อสารนะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับนะความรู้มีมากมายเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังเป็นทุกข์อยู่ นะครับก็ยังไม่อาจหนีพ้นไปได้ แต่รู้สิ่งนี้นะครับจะดับทุกข์ได้นะพบสุขแท้จริง นะ จริงๆแล้วพวกเราก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับนะเพราะผมพูดในช่องผมมาเสมอๆนะครับถึงเรื่องความรู้ในสิ่งนี้ คือการตรัสรู้นะครับของพระพุทธเจ้านะครับเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว นะครับ ในยุคสมัยที่ยังไม่มีนวัตกรรมไม่มีเทคโนโลยีนะ มากมายเหมือนสมัยนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงทางนวัตกรรมเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคม เศรษฐกิจการเงินนะครับที่กว้างขวางนะเป็นโลกาภิวัตน์นะครับนะเหมือนยุคสมัยนี้ สมัยก่อนผู้คนก็มีความทุกข์นะครับนะแล้วก็ มีความเชื่อเหมือนกันแหละครับว่าศาสตร์ต่างๆนะที่โลกพัฒนามา จะช่วยทำให้มนุษย์มีความสุขที่แท้จริงนะครับก็จะสามารถลดความทุกข์หรือดับความทุกข์ได้ แต่มาถึงยุคสมัยนี้นะครับ นะ ต่างไปนะ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีเนี่ย เราก็จะพบเห็นว่านวัตกรรมต่างๆความรู้ต่างๆมากมายจริงๆนะเรียนกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ตำราในยุคสมัยนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากสมัยที่ผมเรียนนะเป็นนิสิตนักศึกษา นะครับ นวัตกรรมก็ไปเหลือเกินมีความสามารถนะครับนะทางด้านนวัตกรรมสูงมากเทคโนโลยีนี้สูงมากนะครับ แต่ความทุกข์ก็มีอยู่นะตามวนเวียน แต่ว่าสิ่งนี้นะครับนะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้นะเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว นั่นคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ความจริง ความจริงที่ทำให้ผู้รู้ นะครับสามารถดับทุกข์ได้ ทุเลาทุกข์ได้นะครับ ผมจึงเชิญชวนกันนะครับว่า เรารู้อะไรมากมายเนี่ยนะครับเรียนกันจน หัวสมองเนี่ยนะครับปวดนะปวดหัวนะมึนหัวไปหมด นะเห็นการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอะไรมากมายแต่ความทุกข์ก็ยังดับไม่ได้นะครับหนีพ้นไปไม่ได้ เพราะความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจ นะครับในใจนี้เองนะครับนะมันมีเหตุของมันนี่นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะดับเหตุนั้นได้นะครับนะความทุกข์นั้นก็จะทุเลาและหายไป ก็จะพบความสุขที่แท้จริง นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันต้องมองเข้าหาในจิตใจตัวเองนะครับที่เราหนีความทุกข์ไปไม่พ้นเนี่ย เพราะว่ามันติดไปกับ จิตเราอะนะจิตเราก็คือตัวรู้นะตัวรู้มันไปไหนมันก็ตามเราไป นะครับมันมีเหตุของมันเหตุของมันก็คือเรื่องของ เอ่อ กิเลสตัณหา นะซึ่งกิเลสตัณหาก็จะเป็น เอ่อตัวสร้างนะเรียกว่าวิบากกรรมตามมานะวิบากกรรมก็ไปเก็บอยู่ในจิตนี่แหละครับนะในตัวรู้นี่แหละครับมันก็ตามเราไป นะตราบใดที่มันมีกิเลสตัณหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในคำสอนพุทธศาสนานะจึงสอนจากพื้นฐานก่อนก็คือให้ละบาป นะหลังจากนั้นก็คือสั่งสมบุญ ที่ต้องทำอย่างนี้เป็นเพราะว่า นะครับถ้าเรายังมีบาปนะติดตัวไปเนี่ยเราก็จะพบเจอแต่สิ่งร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราจึงต้องสั่งสมบุญ นะละบาปคือไม่ทำเหตุนะแห่งบาปแล้วก็สั่งสมบุญก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆนะที่จะพบเจอ หลังจากนั้นทำจิตให้บริสุทธิ์คือปล่อยวางทั้งบาปและบุญ นะครับนะเพื่อให้หลุดพ้น นะหลุดพ้นก็จะพ้นทุกข์ได้นะครับโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะครับรู้สิ่งนี้แหละครับทำให้เรา ดับทุกข์ได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสด็จครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ